กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ คือช่วงของจอดคุย
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแล้วว่าตอนนี้นะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วกับงานสถาปนิก56 ของเราค่ะพี่หมอคะ
นะฮะก็ต้องบอกว่านับเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ยิ่งใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าเป็นงานที่จะรวบรวมสิ่งต่างที่เกี่ยวกับสถาปนิกเลยก็ว่าได้นะฮะ
แหมพี่หมอพูดแบบนี้เหมือนรู้ทันเลยนะคะ เพราะว่าพอดีเนี่ยแพรก็มีโอกาสค่ะได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ ซึ่งผู้ประกอบการรายนี้เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ที่นำเข้ารถเลยล่ะค่ะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับถ้าใครนะคะเกิดเอ๊ะใครกันนะผู้ประกอบการรายนี้เกิดสงสัยขึ้นมาก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแพรก็จะพามาพูดคุยค่ะกับคุณนิสาโรจน์รุ่งรังสีนะคะประธานกรรมการบริษัท OA Transport จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาของบริษัทค่ะคุณนิสาคะ
ค่ะ ดิฉันนิสา โรจน์รุ่งรังสีนะคะ เป็นประธานกรรมการบริษัท OA Transport Group ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทลูกอีก 6 บริษัทนะคะ ดิฉันดำเนินธุรกิจเรื่องบริษัทรถเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2536 เริ่มต้นจากการที่มีรถอยู่ไม่กี่คันเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้มีการพัฒนา
ค่ะ
มาอย่างต่อเนื่องในส่วนของรถ ซึ่งเมื่ออดีตเนี่ยการจะทำรถหรือจะประกอบรถแต่ละคันเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยื
อ ม
นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงในส่วนของการประกอบรถ
ค่ะ
การประกอบรถเมื่ออดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมาจากการที่เรานำเข้าคัสซีมาสองค่าย
ค่ะ
ไม่มาจากค่ายอันที่หนึ่งก็คือจากค่ายญี่ปุ่น
อืม
และค่ายที่สองก็คือมาจากค่ายยุโรป
ค่ะ
ค่ายยุโรปก็จะมีอย่างเช่นตัวอย่างของสแกนเนีย
อืม
หรืออะไรต่างๆซึ่งตรงนี้แล้วเราได้คัสซีมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเอามาประกอบเป็นตัวถัง
ค่ะ
ซึ่งการมาประกอบเป็นตัวถังของในส่วนของการทำรถบัส1คันเนี่ยเมื่ออดีตเนี่ยต้องใช้เวลา 6-8 เดือน
ค่ะ
ถึงจะได้รถออกมาในการใช้งาน1คัน
อืม
ซึ่งเป็นขั้นตอนซึ่งต้องใช้เวลานานมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ในส่วนของจำนวนของรถทั้งหมดในตอนนี้ที่ OA Transport มีแล้วก็ในส่วนของเส้นทางวิ่งมีการแบ่งแยกเส้นทางยังไงบ้างคะ
อ๋อ ในส่วนของเราเนี่ยเป็นรถผู้โดยสารไม่ประจำทางค่ะ
ค่ะ
เราจะวิ่งรับ รับบริการทั่วราชอาณาจักรตามที่ผู้โดยสาร
อืม
มาเช่าและมารับบริการจากเรา
ค่ะ
นะคะปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีรถอยู่900กว่าคัน
อืม
อันนี้เป็นรถบัสใหญ่นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของรถตู้เนี่ยเรามีประมาณ100คัน ค่ะ
ค่ะและอย่างนี้นี่เป็นการออกไปทำงานหรือว่าออกรถเนี่ยค่ะเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละประมาณกี่คันคะ
การทำในเรื่องของรถผู้โดยสารไม่ประจำทางเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วส่วนหนึ่งเราจะได้
ค่ะ
ลูกค้ามาจากการที่มาเช่ารถประจำกับเรา ลูกค้ามาเช่ารถประจำนั่นหมายความว่าเป็นลูกค้ามาจากบริษัททัวร์
อืม ค่ะ
ก็จะมาผูกรถเรา3เดือนบ้าง6เดือนหรือเป็นปีบ้างแล้วแต่ช่วง season ของแต่ละชนชาติ
อืม
นะคะ อย่างเช่นหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยเข้า season ของช่วงรัสเซียละรัสเซียก็จะมาผูก6เดือนแล้วจากนี้ไปถึงสิ้นปี
อืม
ก็จะเริ่มขึ้นเนี่ยค่ะธุรกิจในส่วนของรถบัสจะมีวิธีการอย่างนี้แล้วในการใช้ของรถบัสเนี่ย ส่วนใหญ่ออกไปทำงานแล้ว ลูกค้าที่มาใช้ในการทำงานเนี่ยรับเข้าจนถึงการส่งออกเนี่ยจะอยู่ในกระบวนการ3วัน5วัน7วันแล้วแต่
ค่ะ
ในโปรแกรมทัวร์ของแต่ละชนชาติค่ะ
อืมแล้ว อืมบริษัทนี้ค่อนข้างที่จะเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็มีการวิ่งรถตลอดเวลาอย่างนี้มีรถที่เป็นยี่ห้อที่ไว้วางใจบ้างไหมคะ
เมื่ออดีตเนี่ยเราใช้หลายยี่ห้อมากเลย นะคะ แต่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เรา ได้หันกลับมาใช้รถของประเทศจีน
อื
นะคะ
ม
หนึ่งที่เรามาใช้ประเทศจีนต้นทุนในการซื้อขายเนี่ยราคาไม่แพงจนเกินไป
ค่ะ
แล้วคุณภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับรถยุโรปเลย ที่เราทดลองใช้มา
อืม
4-5 ปี
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่า มันไม่ได้แตกต่างแล้วความปลอดภัยอะไรต่างๆซึ่งเหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่ารถไม่ ที่ผลิตจากจีนไม่มีซึ่งปัจจุบันนี้ที่เราใช้มา4ปีเราในตัวในฐานะที่เป็นผู้ใช้นะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้เจอปัญหานี้เลย
อ
เราเลยมีความมั่นใจปั๊บ
ืม
เรามุ่งมั่นเลยมุ่งเข้าไปที่ ประเทศจีนในการสั่งรถ มาใช้งานในส่วนของเรา
ค่ะ และอย่างนี้ก่อนที่จะมีการสั่งรถจากประเทศจีนเข้ามาเนี่ย คุณนิสาเองมีการพิจารณาแบบความคุณภาพจากส่วนใดบ้างคะ
วันนี้การแข่งขันมันสูงนะคะสิ่งที่วันนี้เรามองเนี่ยเราจะมองในเรื่องของต้นทุ
อืม
นสิ่งหนึ่งที่มาก็คือในเรื่องของน้ำมัน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีสั่งรถเข้ามา2ประเภทประเภทที่1คือเรื่องรถแก๊ส ประเภทที่2ก็คือน้ำมันดีเซล
ค่ะ
ค่ะทำไมวันนี้เราต้องทำถึง2 step เพราะว่าเรามีลูกค้าเนี่ยส่วนหนึ่งที่เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ย จะไม่มีสถานที่เติมแก๊สเราก็จะใช้ในลักษณะของตัว ดีเซลออกไปทำงาน แต่ถ้าเป็นในลักษณะเส้นทางที่อยู่ในเส้นทางที่มีปั๊มแก๊สอะไรต่างๆเราก็จะใช้วิธีใช้รถแก๊สเข้าไปช่วยซึ่งมันก็เป็นการที่การทำงานในเรื่องของการบริหารต้นทุนเนี่ย ทำให้เราเนี่ยไม่ว่าจะช่วงน้ำมันดีเซลจะขึ้น สูงๆอะไรต่างๆเราก็ไม่ค่อยเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่าเรามีตัวส่วนแก๊สเนี่ยมา balance ต้นทุนให้เรา
อืม
มันทำให้เราบางครั้งในการเคาะราคาประกวดราคากับลูกค้าต่างประเทศแล้วเราต้องทำงานล่วงหน้า6เดือน มันก็จะทำให้มีปัญหานี้น้อยมากที่จะพบ
ค่ะและอย่างล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งทราบมาเลยว่ามีการนำเข้านะคะรถจากบริษัท King Long มาเป็นจำนวนมากอยากจะสอบถามนิดนึงว่าการนำเข้าตรงส่วนนี้เนี่ยนำเข้ามาเพื่อรองรับทางด้านไหนบ้างคะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยบูมมาก จากที่หลายๆส่วนที่เราได้ยินมาว่ามีการสร้างหนังสร้างละครแล้วก็ในเรื่องของปัญหา ในเรื่องของหมู่เกาะอะไรต่างๆทำให้เป็นโอกาสของประเทศไทยลูกค้าท่องเที่ยวตอนนี้มุ่งเข้ามาประเทศไทยเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้เข้ามาเนี่ยปัญหาที่การท่องเที่ยววันนี้ที่ขาดมากๆก็คือในเรื่องของรถบัสซึ่งไม่พอรองรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
วันนี้เรามันเกิดโอกาสสำหรับในเรื่องของธุรกิจในส่วนของพี่นิสาเนี่ยก็เลยวันนี้เรามุ่งในการต่อรถไปที่จีน
อืม ค่ะ
นะคะการต่อรถที่จีนวันนี้สิ่งที่ประทับใจที่วันนี้เราเคยใช้หลายยี่ห้อของที่จีนนะคะ
ค่ะ
แต่เราใช้แล้วเรามาสรุปกันที่บริษัทของ King Long
อ
ซึ่งเป็นืบริษัทใหญ่เท่าที่ทราบเราเหมือนกับวันนี้เนี่ยทาง
ม
King Long เนี่ยมี การขยายสัดส่วนในเรื่องของการตลาดเขาไปถึง90ประเทศ
ค่ะ อืม
แล้ว ตัวนี้ส่วนดิฉันเองก็ไปดูงานที่จีนก็ได้เห็นศักยภาพของในส่วนของ King Long ก็เลยมีความมั่นใจ
ค่ะ
ได้มีการ สั่งรถเขามาเนี่ยเข้าอันนี้รู้สึกจะทดลองใช้รู้สึกเข้าปีที่2แล้ว100กว่าคัน
อืม
แล้ววันนี้เราได้เปิดออเดอร์ไปอีก400คัน
ค่ะ
อีก400คันวันนี้น่าจะทยอยจบในการส่งมอบรถเนี่ย ประมาณเดือนมิถุนา
ค่ะ
โดยประมาณการน่าจะใกล้เคียง ที่รถจะต้องเริ่มเข้าตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะคะส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ส่วนหนึ่งที่เราต้องเริ่มทยอยที่ดึงเวลานิดนึงเนี่ยเป็นเพราะว่าด้านบุคลากร
ค่ะ
ของคนขับรถซึ่งเราต้องใช้เวลาพัฒนาแต่ละคนเนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึกอบรมเนี่ย หลายๆด้านเนี่ยเยอะ
ค่ะ
นะคะ ในส่วนของ King Long เนี่ยอยากจะส่งรถกับเรามาก เขามีความพร้อมในเรื่องของการส่งรถเรื่องระยะเวลาเท่าที่ทราบรู้สึกจะ60วัน
อื
เขาก็เริ่มดำเนินการให้เราแล้วอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าเป็นจุดที่เราพึงพอใจในส่วนที่เราทำธุรกิจอยู่กับเขา
ม ค่ะ อืมแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะคะคุณผู้ชมคะว่าถ้าเป็นรถของค่ายจีนเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเป็นหลากหลายแบรนด์ด้วยกันอยากจะทราบ นิดนึงค่ะว่าเหตุผลในการเลือก King Long ของพี่นิสานนี่คืออะไรคะ
ในเหตุผลที่เลือก King Long เนี่ยหลังจากที่เราได้เป็นลูกค้าเขาที่ทดลองการสั่งซื้อมาช่วงหนึ่งเนี่ย เรามีความประทับใจในเรื่องบริการหลังการขายของเขา เขาดูแลมาตลอดเลย
ค่ะ
วันนี้ไม่ใช่แค่เขาดูแลอย่างเดียววันนี้เนี่ย เราเห็นศักยภาพเขาว่าเขามีความเป็นไปได้ เขาก็ได้เห็นในศักยภาพของเราเช่นเดียวกันเขาก็มาดูในความพร้อมของในส่วนของเราเขาได้
ค่ะ
แต่งตั้งดิฉันเป็นตัวแทนจากผู้ซื้อเป็นลูกค้า
อืม ค่ะ
วันนี้เขาเลยแต่งตั้งดิฉันเป็นตัวแทน
ค่ะ
ในการขายในประเทศไทยให้เขา
อืม
เพราะว่าเขามองเห็นศักยภาพในเรื่องบริการหลังการขายที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งจะเป็นตัวแทนให้เขาซึ่งเขาพิจารณาตัวนี้มาก
ค่ะ
เขาดูความพร้อมในส่วนของดิฉันในอู่รถ ซึ่งมีโรงซ่อมมีในเรื่องของการพัฒนาช่างอะไรต่างๆ
ค่ะ
และเขาได้เข้ามาร่วมกับดิฉันให้ดิฉันส่งเจ้าหน้าที่ช่างไปที่ประเทศจีน
อืม
แล้วก็มีการเซตระบบเรียนรู้อะไรต่างๆในส่วนของเทคนิคทันสมัยต่างๆให้กับเราแล้วก็มาวางระบบในเรื่องของ
ค่ะ
การ maintenance ในส่วนของ ที่อู่เราด้วยนะคะ
ค่ะแล้วหลังจากที่มีการวิ่งรถมาแบบจำนวนมากแล้วเนี่ยอยากจะสอบถามในเรื่องของเกณฑ์การเปลี่ยนรถหรือว่าเกณฑ์การระยะเวลาในการซื้อรถใหม่ของทาง บริษัท OA Transport เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้สิ่งหนึ่งที่วันนี้ที่เรามองในเรื่องของการเลือกรถของ บริษัท King Long เข้ามาเนี่ย ในเรื่องของเชิงธุรกิจนะคะ เราดูแล้วเนี่ย โดยประมาณการของเราที่เราทำกันตอนนี้อยู่แล้วเป็นช่วงที่ซีซั่นที่วันนี้การท่องเที่ยววันนี้วิ่งไม่หยุดเลยเนี่ย
ค่ะ
เรามองแล้วว่า 4-5 ปีแล้วก็คืนทุนแล้ว
อื ม
ซึ่งเราถือว่าเราพอใจ
ค่ะ
นะคะในการคืนทุนของเราไม่ว่าวันนี้เนี่ยถามว่าในรถที่เราใช้อยู่เนี่ย เรา ปี2ปีเราพัฒนาต่ออยู่เรื่อยๆนะคะในเรื่องของการใช้รถเนี่ย เราก็ปรับปรุงภายใน
ค่ะ
เรา ปีหนึ่งเราก็มีการมองเข้าไปแล้วว่าในส่วนไหนบ้างที่เราจะต้องดูแลและปรับปรุง ค่ะ
แล้วในส่วนของเกณฑ์การเพิ่มรถล่ะคะ
เกณฑ์การเพิ่มรถวันนี้เนี่ย ท่องเที่ยวเรา ยังเท่าที่มองดูนะคะ
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยเท่าที่ทาง กระทรวงการท่องเที่ยววางเป้ากันไว้เนี่ยน่าจะถึง3ล้าน
อืม
ในลูกค้าของจีนนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของภาพรวมใหญ่ก็24ล้านคนเท่าที่ฟังดู เพราะนั้นเราก็มองดูเราก็เริ่มกลับมาทำแผน
ค่ะ
ในบริษัทว่า โอ้โหโอกาสเรายังมีเยอะ วันนี้เรากำลังวางเป้าว่าเราต่อสัก400คันเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเรากำลังจะทำ
อืม ค่ะ
ในเรื่องการสั่งซื้อต่อไอ้12 เมตรเนี่ยเพิ่มอีก150คัน
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วในการปรับตัวในช่วงของเทศกาลหรือว่าในช่วงของเป็น High Season ในการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะจะมีมาตรการในการคืนต้นทุนหรือว่าประหยัดต้นทุนยังไงบ้างคะ
ในการ ไปตอนนี้ที่ในการประหยัดต้นทุนก็คือวันนี้สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราได้มีกระบวนการวางแผนก็ ในสิ่งที่วันนี้เรามาเป็นตัวแทน
ค่ะ
ขายรถเราก็มองโอกาส ในส่วนนี้ด้วยว่า มีทั้งรถแก๊สรถน้ำมันวันนี้ดิฉันก็ใช้วิธีการลดต้นทุนโดยการเปิดธุรกิจซึ่งเป็นการต่อยอด
ค่ะ
ก็คือการเปิดปั๊ม
อืม
เปิดทั้งปั๊มน้ำมันและปั๊มแก๊ส
ค่ะ
สิ่งนี้ก็เป็นการที่ว่าลดต้นทุนในส่วนของตัวธุรกิจดิฉันเองและอันที่สองในอนาคตดิฉันก็คิดว่าจะเป็นการบริการลูกค้าได้ด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งจุดที่ดิฉันเปิดอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ที่ ตรงใกล้ๆกับสุวรรณภูมิค่ะ
อืม และอย่างนี้นี่จำนวนพนักงานมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่คะแบบว่าคนขับรถหรือว่าเป็นแบ่งเป็นช่างเป็นอะไรอย่างนี้มีจำนวนมากเท่าไหร่คะ
พันต้นๆแล้วค่ะ
โอ้
ปัจจุบันนี้พนักงานเรารวมทั้งหมดนะคะพันต้นๆแต่คิดว่าหลังจาก
ถือว่ามีเป็นจำนวนมากค่ะ
เดือนมิถุนาลงไปถึงมิถุนาตุลาเนี่ย
ค่ะ
น่าจะอยู่ใน ถึง 1,300 คน
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเตรียมแผนในเรื่องการอบรมคนรับสมัครคนในงานเราต้องออกล่วงหน้าการที่จะเอารถออกมาจากเมืองจีนคันหนึ่งเนี่ยเราต้องรับสมัครคนรถก่อนล่วงหน้า3เดือน
ค่ะ อืม
3 เดือนในที่นี้เราต้องมาจัดกระบวนการในการอบรมอะไรล่ะอบรมหนึ่งอบรมในเรื่องของด้านบริการให้เขาเข้าใจในเรื่องการบริการลูกค้าให้เข้าใจในเรื่องของการเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าแม้กระทั่งในเรื่องของตัวเขาเองเราก็ต้องเข้าไปดูแล
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรามีกระบวนการในเรื่องอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการอบรมแผนหนึ่งก็คือ เรามีการจัดอบรมกระบวนการของคนรถที่จะ ผ่านการสอบ ครั้งสุดท้ายที่จะเข้าสู่การเป็นพนักงานของเราเนี่ย จะต้องเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการไปวิปัสสนาเราเปิดคอร์สเลย
อืม
การไปวิปัสสนาวันนี้เนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย ฟังแล้วเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่หลังจากดิฉันได้ทำมาเนี่ย 5-6 ปีแล้ว
ค่ะ
ดิฉันบอกเลยนะคะว่า มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก มองเหมือนกับศาสนาพุทธเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว แต่จริงๆไอ้สิ่งที่ใกล้ตัวเนี่ยไม่ได้เข้าไปมองดูเลยแต่ดิฉันมองแล้วเอ้ย หลังจากที่เราไปทำมาแล้วเนี่ย พนักงานขับรถเนี่ย เข้าใจและมีเหตุและผลอะไรมากขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยว่ามีส่วนช่วยได้เยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะมาในเรื่องของวิธีการคิด หรือวิธีการ บริการของลูกค้าเขาเข้าใจสัจธรรมในเรื่องของการบางครั้งออกไปบริการลูกค้ามีความหลากหลายเขาต้องทำตัวยังไงเขามีการ balance ในอารมณ์
อืม
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ฉัน หลังจากที่ทำแผนตรงนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำหลายๆธุรกิจนะคะลองหันกลับไปมองดูว่าลองนำเป็นวิธีการใช้เพราะดิฉันเนี่ยมีลูกน้องเนี่ย ซึ่งอยู่ในเรื่องของพนักงานขับรถเนี่ยมาจากหลากหลายอาชีพ
ค่ะ
หลากหลาย การศึกษาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบางครั้งบริหารเนี่ยจะยากแต่ดิฉันเอาตัวนี้เข้ามาเป็นตัวช่วยจับเนี่ยดิฉันบอกว่า ได้ผล
อืม นะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ฟังคุณนิสา พูดถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทOA Transport เนี่ยก็สังเกตเห็นความการประสบความสำเร็จของคุณนิสาได้เป็นอย่างดีก็เลยอยากจะทราบในส่วนของแนวทางการดำเนินธุรกิจหรือว่าปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของคุณนิสาว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ปรัชญาการดำเนินธุรกิจของตัวดิฉันเองนะคะมันก็มาแค่คำพูดง่ายๆค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงใจ คือมีความจริงใจ ต่อลูกค้านะคะมุ่งมั่นในการบริการลูกค้า นะคะ แล้วก็ จริงจังในปัญหาทุกปัญหา ฝ่าฟัน อุปสรรคเพื่อสู่ความสำเร็จ ค่ะ และในส่วนของเรื่องรักจริงเนี่ย ดิฉันใช้ในเรื่องของการบริหารการเข้ามาดูแลในเรื่องลูกน้องคือให้ความรักความเมตตาใช้ในหลักตรงนี้ง่ายๆเลยค่ะไม่มีอะไรนั่นคือตัวตนแท้ๆของตัวดิฉันค่ะนิสานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าใครนะคะอยากที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจก็อย่าลืม3หลักแบบคุณนิสานะคะทั้งจริงจังจริงใจแล้วก็รักจริงด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิสามากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็แง่คิดดีๆในการทำธุรกิจกับทาง Bus and Truck นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ในฐานะที่คุณเมย์นะคะเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Royal Dragon Imports and Export จำกัดนะคะแล้วก็เป็นผู้นำเข้าในส่วนของรถ King Long ด้วยก็เลยอยากจะสอบถามคุณเมย์นิดนึงค่ะในเรื่องของการนำรถ King Long เข้ามาร่วมจัดแสดงนะคะในบูธของ Truck4Construction ในงานสถาปนิก 56 ค่ะ
ใช่ค่ะ ของเราบริษัท Royal Dragon ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วมั่นใจเอาสินค้าที่ดีๆออกมาให้คนไทยใช้กันเป็นบริษัท King Long รถบัสกับคอช ตอนนี้ของเราเตรียมตัวมา5 ปีกว่า มาเรียนรู้ ยี่ห้อจีน รถคอชกับบัสอยู่ที่เมืองไทยขายเกือบไปประมาณ 2,000 คัน แต่ว่า เมื่อก่อนเข้ามาที่ยี่ห้อจีน หลายๆยี่ห้อ ตอนนี้มีปัญหาแค่เหมือนสมมติรถช้า
ค่ะ
after service ก็ตามไม่ทัน บริษัท Royal Dragon รู้นี่2ข้อนี้ ปัจจุบันนี้ของเราทำแก้2ข้อนี้ไป ข้อแรก บริษัท King Long เป็นบริษัทที่เมืองจีนที่ทำคอชใหญ่ที่สุด ทั้งปี ทุกๆปีส่งมอบรถออกไปข้างนอกประมาณ 30,000 คัน แล้วก็ของเขาเป็นนาทีผลิตรถ1คัน แล้วก็คุณภาพเขาก็ดีมีฮาร์ดแท็ส่งมอบรถทั้งคันทั้งเชสซีทั้ง body เขาก็ไปชุดสีกลางสนิมแล้วก็ของเรา เมืองไทยก็เป็นที่ dealer ของบริษัท King Long ที่ only one ของเราตอนนี้เลือกออกมามี2รุ่นมี SMQ 6128 12 เมตร คันนี้ของเราเลือกออกมา 12 เมตรเป็นดีเซล มีห้องน้ำมีประตูกลางด้วยแล้วก็เป็น 45 ที่นั่งแล้วก็ออกมาโชว์แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็น 6900 9 เมตร 35 ที่นั่งเป็นรถดีเซลเหมือนกันทำไมตอนนี้ของเราต้องเลือกรถมินิบัส 9 เมตรพอดีตอนนี้ ทัวร์หนึ่งเข้ามาจากเมืองไทยเยอะแล้วก็โรงแรมต่างๆก็อยู่ที่ซอยข้างในของเราคิดว่าบางครั้งเข้าไปที่ซอยข้างใน 12 เมตรยาวไปของเราก็เน้นให้เมืองจีนนะ ออเดอร์เมตตามเมืองไทยถนนตามเมืองไทยที่เหมือนโปเกตขึ้นเขาลงเขาเข้าซอยเล็กๆอย่างนี้ก็ของเราผลิตออกมาเป็น 6900 9 เมตรแล้วก็ออกมาที่โชว์งานนี้ของเราเข้ามาที่รถ King Long ตอนนี้เข้ามาที่ตลาดเกินประมาณ200กว่าคัน300คันแล้วก็บริษัทแม่ King Long ก็ ส่งทีมงานช่างจริงมาที่นี่10กว่าคนแล้วก็ช่วยเราทำ after service แล้วก็ช่วยเราสอนรุ่นน้องของเราแล้วก็ ทุกๆวันนี้ของเรามันลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดลำปาง มีนิดๆหน่อยๆอยากสอบถามอยากมีอะไรรถมีปัญหาใช้ไม่เป็นของเราก็ส่ง mobile รถไปช่วยลูกค้า ทำ after service ตอนนี้ของเราเน้น2อย่าง <coughs> ข้อแรกของเราต้องทำให้รถคอชตลาดนี้ทำให้เขาดีที่สุดโอเคตอนนี้ของเรา ลูกค้าที่เมืองไทยนะรถคอช มีปัญหาเยอะที่สุดทุกครั้งจองรถเสร็จแล้ว ได้รถนานมากอะไร4 เดือน5 เดือนแต่ว่าบริษัทเราตอนนี้ร่วมมือกับ King Long บริษัทแม่ตอนนี้ของเราทำได้สัญญาลูกค้าคนไทยสมมติว่าจองรถเสร็จแล้วเซ็นสัญญาเสร็จแล้วของเราภายใน60 วันส่งมอบรถให้ลูกค้าได้ ขอเชิญทุกท่าน มาพบกัน King Long งานสถาปนิก56ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางบริษัท Royal Dragon Imports and Export มาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้เกียรตินะคะ มาร่วมพูดคุยในช่วงของจอดคุยสัปดาห์นี้ค่ะ
แหมนึกว่าใครนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่นำรถมาเข้าร่วมงานสถาปนิกนะฮะแล้วก็มาร่วมแสดงบูธ
ค่ะ
Truck4Construction ด้วยนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้ว ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมได้นะคะ ในวันที่ 30 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 2556 นี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับชมสิ่งที่น่าสนใจนะฮะและกลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ค่ะ